เพื่อนๆดูนะครับงานสวยๆแบบนี้นะครับ วันนี้ผมนำแบบแปลนมาแจกนี่คือตัวอย่างงาน stealth ลำฟิวเจอร์บอร์ด ของพี่ลูกค้าที่สั่งไว้นะครับ วันนี้ถ้าใครดูจนจบคลิปพี่ๆจะสามารถสร้างงานฟิวเจอร์บอร์ดสวยๆแบบนี้ ไม่ได้สวยธรรมดานะครับ แปลนตัวนี้บินดีอีกด้วยนะครับ เป็นงานของพี่ธนวัฒน์นะครับ เป็นผู้ออกแบบ ถ้าใครพร้อมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไปชมวิธีขั้นตอนในการทำพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำ เครื่องบินฟิวเจอร์บอร์ดนะครับเรามาดูแบบแปลนนะครับ แบบแปลนตัวนี้ผมได้จัดทำไว้ทั้งหมด 12 แผ่นนะครับ พี่ๆและเพื่อนๆสามารถกด ใต้คลิปนะครับ จะแปะลิงก์ไว้ให้ ครับพอเราได้รูปแบบมาแล้วนะครับ เราก็ไปเริ่มทำกันเลยครับ
ครับสำหรับแบบก็แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นไฟล์ PDF พี่ๆและเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ แบบชิ้นหลักๆนะครับ ในสำหรับการตัดลำตัวก็จะเป็น ชิ้นนี้ครับแล้วก็จะปริ้นออกมาแล้วก็ตัดลงกระดาษแข็งก็ได้นะครับ แล้วก็เราจะมาทาบนะครับ แล้วก็วาด สองด้านนะครับ ซ้ายขวา อย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ทำทั้งสองทางนะครับ สำหรับแนวเส้นบริเวณจุดนี้นะครับ เราก็จะทำการกรีดนะครับกรีดให้เป็นร่อง พี่ๆเพื่อนๆจะใช้ปลายของไขควงนะครับกรีดให้เป็นร่องได้ หรือว่าจะทำการซอดร่องแบบนี้นะครับ ซอดร่องให้เป็นแนวอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วบริเวณการดามไม้นะครับ จุดการดามไม้บริเวณตรงนี้ก็จะห่างอยู่ประมาณ 1 นิ้วนะครับ ดามพื้นที่จุดนี้นะครับ เราจะวางเป็นไม้ 3 มิลนะครับ ไม้อัด 3 มิลเพื่อที่จะลองทำเป็นฐานมอเตอร์นะครับ เป็นแนวตะเข็บรอบๆนะครับ เราก็จะทำการใช้ปืนยิงกาวนะครับ ยิงขอบไม้ทั้งสองด้านให้เรียบร้อยนะครับ ครับมาดูตัวอย่างนะครับ วิธีเซาะร่องนะครับ บริเวณ ฝั่งด้านนี้ที่เราขีดไว้นะครับ จุดนี้เราจะตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วมาดูบริเวณจุดนี้นะครับ เราก็จะทำการเซาะร่องเพื่อทำเป็น บานพับของแอรอนนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ จุดดามไม้ ที่ผมใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่เหลามือหรือเพื่อนๆจะใช้เป็น ก้านลูกโป่งก็ได้แต่ข้อเสียของก้านลูกโป่งมันจะ อ่อนนะครับ บริเวณจุดนี้เราก็หาไม้อัด3 มิลนะครับทำการวางเพื่อที่จะเป็นตัวฐานยึด กับฉากมอเตอร์นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น พื้นที่ วางแบตเตอรี่นะครับเราก็จะใช้ สายรัดแบตนะครับในการเจาะซ้าย กับขวาฝั่งนี้นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับในจุดนี้ ก็แบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น aileron บานพับนะครับ เวลาพับเราก็จะพับในลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการยิงกาวนะครับเราก็จะยิงฝั่งนี้ก่อนหรือว่าเพื่อนๆที่พี่จะใช้เป็นกาวด็อกก็ได้นะครับกาวที่ใช้ติดรองเท้านะครับ แต่ผมว่าปืนกาวก็น่าจะเอาอยู่แล้วมันมีเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้มันติดและก็แน่นนะ เพื่อนๆดูจุดนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ทำการยิงกาว ในส่วนนี้นะครับมันก็จะยึดติดแน่นในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เหลือเราก็ปืนยิงกาวนะครับ ยิงกาวเข้าไปบริเวณนี้แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับ กดรอให้กาวแห้งนะครับ ครับเพื่อนๆในขั้นตอนนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำหน้ากากนะครับ ชิ้นแบบที่เป็นสีขาวเป็นกระดาษแข็งครับที่ผมได้ตัดเป็นประจำนะครับ ตัวนี้จะมีรอยเส้นปะ เส้นไข่ปลานะครับอยู่บริเวณนี้ จุดนี้หมายถึงเราจะไม่กรีดให้มันขาดนะครับ เราจะลงมีดแค่ครึ่งเดียวนะครับ มุมนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยพับนะฮะ ก็จะวาดแบบลงในฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ แล้วก็กรีด ตามที่ผมบอกนะครับมันก็จะเป็นรอยพับแบบนี้ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ ครับหลังจากที่เรากรีดตามเส้นไข่ปลาไปที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้ปลายคัตเตอร์นะครับ ใช้ไม้บรรทัดทาบนะครับ ตามเส้นแล้วก็กรีด ให้มันเป็นรอยนะฮะ ในลักษณะแบบนี้ครับ เวลาเราพับมันจะได้พับง่ายๆนะ ทำทั้งหมดเลยนะครับ เราจะทำทุกจุดนะครับตรงที่มี เส้นไข่ปลาตรงที่เราลงมีดไว้นะครับ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ บริเวณเส้นที่เราพับไว้เราก็จะใช้ ปืนยิงกาวนะครับ เดินตามรอยให้หมด แบบนี้นะครับเดี๋ยวยิงกาวเสร็จเดี๋ยวจะมาดูอีกทีนะว่าเป็นแบบไหน ครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของ ฝาครอบนะครับ การยิงกาวตามตะเข็บขอบที่เป็นรอยพับเป็นที่เรียบร้อยนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เราก็ได้ในส่วนของฝาครอบมาแล้วนะครับ เพื่อนๆมาดูชิ้นส่วนประกอบอีกอันหนึ่งนะครับ จะเรียกว่าอะไรดีฮะที่ปิดตรงบริเวณนี้เรียกว่าหูแล้วกันนะ หูฝาครอบนะครับ นี่ก็เป็นแบบนะครับแบบจะมี2ด้านนะครับซ้ายขวานะครับ เราก็จะไปทาบตัดกับตัวฟิวเจอร์บอร์ดนะครับถ้าดูในแบบที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้ก็จะมีชิ้นนี้อยู่นะครับจะมีซ้ายกับขวา ตรงกึ่งกลางก็จะเป็นเส้นปะนะครับ ก็คือใช้มีดคัตเตอร์กรีดไม่ให้มันขาดหมดนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซ้ายกับขวา พอตอนเราใส่แล้วก็ จะเอามายิงกาวนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะ โดยการที่พับ ตัว เส้นปะเข้าข้างในนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เอามายึดกับจุดนี้นะครับ ยึดทั้งสองข้างเลยนะครับ พอเรายิงกาวเรียบร้อยมันก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นฝาครอบ แล้วก็ใช้เทปใยสับปะรดนะครับติดบริเวณรอยต่อที่เรายิงกาวไว้เพื่อความแข็งแรงนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากเลย ครับเพื่อนๆครับในจุดนี้นะครับ ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ปิดฝาด้านหลังนะครับ เราก็ทำการนำฟิวเจอร์บอร์ดเข้ามาวางบริเวณจุดที่เราจะทำการยิงกาวนะครับ เราก็ใช้ดินสอ mark พื้นที่ที่เราจะทำการติดให้เรียบร้อย พอเรายึดเสร็จที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะกลับด้าน หลังแล้วก็ทำการตัดช่องใบพัดนะครับ แล้วมันจะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ในบริเวณจุดนี้ก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับหรือไม้จิ้มฟันก็ได้ครับเสียบเข้าไป ทีนี้ก็จะเป็นพื้นที่ รองรับ ฝาครอบ ทำเป็นตัวยึดนะครับ วิธีการวัดฝาครอบกับ ตัวเสียบ ให้เพื่อนๆนำฝาครอบเข้ามาปิดก่อนนะครับ แล้วมันจะได้ระยะนะครับในการเจาะ ช่องด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะเอาไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ เสียบเข้าไป จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็เหลือแล้วแต่เพื่อนๆและพี่ๆแล้วครับ ในการตัดสีแต่งลาย บริเวณด้านแอรอนนะครับ มันจะมีอีกชั้นหนึ่งนะฮะก็ให้เราใช้ แผ่นที่เราตัดนะครับ เอามาปิด ยิงกาวติดได้เลยนะครับทำเป็นแอรอนนะครับ จะใช้สีอะไรแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ พี่ๆเพื่อนๆดีไซน์เลยนะครับ ก็จะได้งานออกมาประมาณนี้นะครับ ผลงานที่เราสร้างตามแบบที่ผมได้แปะลิงก์ไว้ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ พื้นที่ด้านหลังตรงนี้เราก็จะทำการ ตัด เส้นเจาะให้เป็นร่องนะครับ เพื่อที่จะเสียบฟินหางนะครับ จุดนี้ไม่น่ายากนะครับ น่าจะทำกันได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ
ครับหลังจากที่เพื่อนๆดูจบแล้วนะครับ อย่าลืมนำไปทำกันดูนะครับ ได้ผลประการใด อย่าลืม แนะนำหรือก็พิมพ์คอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือสอบถามในเรื่องต่างๆที่ยังสงสัย สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วคลิปหน้าเราพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Feel the passion ignite me.